วาเลนไทน์ยุค New Normal กระทรวงสาธารณสุข แนะประชาชนช่วยตัวเอง แทนการมี Sex ในวันวาเลนไทน์ลดการสัมผัส ป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในค่ำคืน วันวาเลนไทน์อันแสนโรแมนติก หลังจากเราไปทานอาหารมื้อค่ำกับแฟนด้วยกัน เราก็มาที่ห้อง เปิดแอร์เย็นฉ่ำ เปิดเพลงสร้างบรรยากาศ เรานัวเนียกันสักครู่ จนไม่สามารถฉุดอารมณ์อยู่ ทันใดนั้น ฉันรีบวิ่งเข้าห้องน้ำไปสไลด์หนอนช่วยตัวเองตามนโยบายรัฐบาล มันใช่หรอ ชักว่าวเพื่อชาติ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ ชักว่าวอีกแล้วบอก เฮ้อ ก้มลงไปว่าวนำน้องเจ้าของ ขอโทษนะ วันนี้คงต้องบังคับน้องให้ร้องไห้อีกแล้วสินะ โทษ ลูกพ่อ ลงท่ออีกแล้วสินะ เว็บโป๊ก็สั่งปิด เซ็กทอยก็ห้ามนำเข้า ใจเจ้าจะให้หลับตาติ้ว หลับตารูดอย่างเดียวเลย หรือไง จินตนาการสำคัญกว่าการเรียนรู้ อนุมัติเซ็กทอย ให้ถูกกฎหมายสักทีเถอะค่ะ สงสารผู้ชายชักจนแขนโตข้างเดียว ผู้หญิงก็นิ้วเปื่อย ให้ไปซื้อกินก็แพง เลิกเสแสร้งว่าจารีตประเพณีของไทยมันแสนดีได้แล้ว ผมช่วยจนกล้ามแขนใหญ่เท่าธานอสแล้วครับท่าน ปิดเว็บหมด สงสัยจะให้ดูโดเรมอน แล้วช่วยตัวเอง วอนปลดพรฮับในวันที่สิบสี่ด้วยครับ คนโสดจะชักว่าวขอบคุณครับ ที่ตุ๊กตายางเด็กบอกลูกเทพ ที่กูมีตุ๊กตายางผู้ใหญ่เสือบอกสิ่งเทียมลามกอนาจารมึงจะไม่คิดว่าเป็นแม่ลูกเทพมั่งอะ ปกติก็ชักทุกวันอยู่แล้ว ว่าจะหยุดพักวันวาเลนไทน์คงไม่ได้พักแล้วกู หมอแนะนำให้ชักต่อไป ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสินะ เดี๋ยวก็รณรงค์ให้มีลูกเพื่อชาติ เดี๋ยวก็ให้ช่วยตัวเอง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นแหละ เอาแต่ใจชิบหายชุดนี้ ใจคอจะให้กูจินตนาการอย่างเดียวเลยหรอ เล่นปิดทุกทางขนาดนี้ รังแกแม้กระทั่งคนเหงา อุตส่าห์ซ้อมรอวาเลนไทน์สุดท้ายให้มาสักแห้ง เฮ้ย เมื่อวันก่อนรณรงค์ให้คนไทยมีลูก วันนี้บอกให้ชักว่าวอยู่บ้าน ก็อยู่แล้ว แผ่นนองแนท กูยังไม่ลอกไม่ลายมากเท่าไหร่ วันนี้ผัวเมียจะนั่งมองหน้ากัน แล้วช่วยตัวเองกันไปนะครับ งดการมี Sex ชักว่าวแบบบลูทูธ ไร้สาย ไร้อารมณ์ แล้วเห็นเพิ่งจัดทริปคนโสดชวนปั๊มลูกเมื่อวันก่อนอีก สงสัยเป็นแบบระบบปลากัดซิสเต็ม ห้ามทุกอย่าง ต้องเคนจิต เคนมโนภาพ ถึงจะสำเร็จกิจ Safe sex is no sex มึงเกิดมาจากดินหรอ อีดอก แอปไทยชัก ต้องมาแล้ว วันก่อนสนับสนุนการมีลูก วันนี้ช่วยตัวเองป้องกันโรค เรียกได้ว่า การมีลูกที่ปลอดภัยคือ การมีลูกแบบช่วยตัวเอง สรุปลูกตายคาท่อ ไม่ก็คาชักโครกสิท่าน ไปผุดไปเกิดในบ่อน้ำเกรอะ กลับไปกลับมา เดี๋ยวมีลูก เดี๋ยวงด Sex เป็นปลากัดหรอ จ้องตาแล้วจะมีลูกอะ